สวัสดีค่ะ ตัวนี้เป็นสินค้าตัวใหม่ล่าสุดของเรานะคะ ต้องบอกว่าทางร้านเรานะคะ ปล่อยผ้าแพงมาอีกแล้ว ตัวนี้เนี่ยต้องบอกว่าเป็นผ้าใยบวบเกาหลีแท้เกรดพรีเมียม ขอให้ลูกค้ามั่นใจได้เลยว่าตัวไหนที่ต้อง confirm ว่าผ้านี้เป็นผ้าแพงผ้าดีจริง ลูกค้ารับไปไม่ผิดหวังค่ะ ผ้าตัวนี้นะคะเป็นผ้าประเภทใยบวบมีเลื่อม เขาเนี่ยจะไม่ได้เป็นทอเป็นลายดอกนะคะ มันคือจะไม่เห็นเป็นดอกรอยดอกนูนนะคะ เขาจะเป็นการทอเล่นลายในตัว แล้วที่เห็นพี่ๆนั่นก็คือเขาทอแน่นมาก แน่นจนแบบไม่เห็นแบบ มีช่องว่างเป็นลายว่างๆเลย คือทอละเอียดมากจริงๆ ผ้าตัวนี้ถึงแบบว่า เนี่ย คือลายเขา คือมันจะแบบว่า ถ้าเห็นในวิดีโอนะ มันจะเป็นแบบมันเส้นๆมีเม็ดๆนะคะ คือทอเป็นเล่นลายแน่นทั้งตัวเลย ไม่มีช่องว่างเลยนะคะ ตัวนี้ และ จะให้ดู คือนอกจากว่าเขาจะมีเลื่อมวิงวิงทั้งตัวแล้ว เส้นด้ายที่เขาถักทอเป็นเนื้อผ้าค่ะ ตัวนี้ต้องบอกว่า คือเขาผ้าเขาเนี่ย ไอ้ด้ายเนี่ย มันจะมีความเหลือบๆเหลือบๆเป็นไฟ ถ้าดูในรูปเนี่ย มันก็คือมันจะเป็นด้านๆเนาะ ต้องให้ดูในวิดีโอเนี่ย มันจะมีความแบบเงางามค่ะ เห็นไหม เงาแล้วก็เล่นไฟมากๆเลย ให้ดูสีเข้มๆจะเห็นชัด ก็เลยให้ดูสีนี้นะคะ ผ้าจะเงาแล้วก็สวยมากนะคะ เล่นไฟเหลือบๆขึ้นไฟมากตัวนี้ คือทั้งตัวเลย ตัวนี้นะคะ เดี๋ยวจะให้ดูสีแดงอีกนะคะ ผ้าตัวนี้นิ่มมากนะคะ ไม่สากแล้วก็ไม่คันแล้วก็ไม่แข็ง ให้ดูเห็นไหมนิ่มมาก คือเนี่ยไม่ได้ใช้ออกแรงเยอะเลย คือแบบแต่ว่ามันมีความแข็งแรงนะ ไม่ได้แบบว่าเป็นผ้าบางๆ จิกนิดนึงขาด ไม่ใช่อย่างนั้น คือเนี่ยค่อนข้างจะแข็งแรง แต่คือเขาเป็นความเป็นนุ่มแล้วก็ firm ค่ะ พอผ้าค่อนข้างจะดี firm อยู่ทรงเนี่ย เขาตัดมาเป็นตัวอะไรเนี่ย ก็สวย คือทรงจะสวยมากๆเลย เห็นไหม แบบนะคะ ตัวนี้เป็นแบบยอดฮิตอีกแบบหนึ่งในช่วงนี้เลยก็คือคอปาด แขนบอลลูน จ้ำปลายแขน เดี๋ยวเรามาดูใกล้ๆกัน ตรงคอนะคะ เรามีการปรับ pattern มาให้เป็นคอที่แบบไม่ปาดกว้างเกินไป ไม่ได้กลมเกินไป ตัวนี้ก็คือกำลังเหมาะเลย กำลังสวย แขนค่ะ ตัวนี้เป็นแขนบอลลูนที่ต้องบอกว่าตัวนี้เราปรับ pattern อีกรอบหนึ่งแล้ว ให้มันแบบความยาวเนี่ยกำลังพอดี คือไม่ยาวเกินไปแล้วก็ไม่ได้สั้นจนเกินไปนะคะ ตัวนี้ก็คือความยาวประมาณ 3 ส่วนอยู่ที่ข้อศอก แล้วก็ในส่วนของตัวนี้นะคะ ในส่วนของตรงจ้ำปลายแขนเนี่ย ก็คือเราแก้ไขปัญหาของลูกค้ามาให้ โดยการที่แบบเราเปิดผ่าด้านข้างให้ มีการติดกระดุมให้นะคะ ตัวนี้กระดุมเป็น 3 เม็ดนะคะ กระดุมห่วง เดี๋ยวให้ดูตรงนี้เลยก็คือว่าด้านถ้าเป็นผ้าประเภทนี้เนี่ยอย่างที่รู้กันอยู่ว่าด้านในเราจะรองผ้าตาข่ายให้นะคะ รองผ้าตาข่ายทั้งในส่วนที่เป็นจั๊มปลายแขนที่ต้องสัมผัสกับตัวลูกค้า คือตรงนี้จะรองให้ ด้านในนี้ก็รองให้นะคะ แล้วก็ตรงส่วนของหน้าอกเนี่ยก็รองให้ก็คือรองตาข่ายให้ทั้งตัวเลยค่ะ ตัวนี้ไม่ต้องกลัวคันนะ พิเศษอีกอย่างหนึ่งของตัวนี้นะคะ ก็คือตรงระบายด้านล่าง ตัวนี้เนี่ยมีการใช้ผ้าไหมแพรทิพย์ค่ะ มาจับจีบเป็นระบายระบายแบบนี้ให้รอบตัวนะคะ ทั้งด้านหน้าและก็ด้านหลังเลยค่ะ ตัวนี้นะคะ งานประณีตแล้วก็สวยงามมากๆค่ะ คอลเลคชันนี้นะคะทำมาทั้งหมด 5 สีนะคะ ด้วยความที่เขาเป็นผ้าพรีเมียมผ้าแพงเนี่ย สีเขาก็ค่อนข้างจะไปในโทนหรูหรานะคะ อย่างตัวในหุ่นนี้นะคะ เป็นสีม่วงเปลือกมังคุดค่ะ เป็นม่วงที่แบบหรูหราดูผู้ดีมากค่ะ สีที่2นะ เป็นสีแดง สีแดงตัวนี้ไม่ได้แบบแดงแป๊ดแดงสดแดงอะไรขนาดนั้นนะคะ ตัวนี้เป็นแดงแบบแดงกำลังสวยอะแดงที่แบบใส่แล้วดูดีเลย แล้วก็แดงสีที่3นะคะ สีนี้เป็นสีเขียวน้ำทะเลค่ะ อย่างที่บอกนะว่าสีพวกนี้จะให้สีมาค่อนข้างจะสวย สีที่4ค่ะ ตัวนี้เป็นสีกากีทอง เห็นไหมแบบมันจะไม่ได้แบบเป็นกากีมืดๆนะคะ ตัวนี้ก็คือแบบเป็นกากีสว่างๆสีทองก็คือแบบมาในโทนหรูหราหมดนั่นเองนะคะ แล้วก็สีสุดท้ายนะคะ มีติดหวานมาให้ด้วยนะคะ ตัวนี้เป็นสีชมพูหวานค่ะ ไซส์นะคะมี4ไซส์นะคะ มี 38 40 42 แล้วก็ 44 นะคะ ลูกค้าได้ไปไม่ผิดหวังแน่นอนนะคะ ตัวนี้ทรงสวยมาก ผ้าเขา firm อยู่ทรงค่ะ ทรงก็เลยสวย สินค้าพร้อมส่งแล้วนะคะ